สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านวันนี้ ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะอ่านวันนี้ก็อยู่ที่ พระคัมภีร์เดิมนะครับเป็นคำพยากรณ์ถึงพระคริสต์ที่ได้ถูกเขียนไว้หลายร้อยปีก่อนที่พระเยซูเข้ามาในโลก ได้บอกว่าเมื่อพระคริสต์มาพระองค์จะทำสิ่งที่พิเศษมากที่เราจะอ่านถึงในข้อนี้ ได้อ่านว่าเจนซีอิสยาห์พระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อที่5เขาถูกแทงก็เพราะความผิดต่างๆที่เราทำไปเขาที่นี่กำลังพูดถึงพระคริสต์ ซึ่งเราเข้าใจว่า คือพระเยซูพระองค์ทรงถูก แทงเนาะจำได้ในบนไม้กางเขนพระเยซูถูกแทงไว้ เนาะและบอกว่าเป็นเพราะความผิดต่างๆที่เราทำไป เขาฟกช้ำก็เพราะความชั่วต่างๆที่พวกเราทำฟกช้ำรู้พระเยซูฟกช้ำเพราะว่ามีคนมาตี มีเอาแส้มาตีพระองค์เอากำมือก็ชกหน้าพระองค์ ตีพระองค์มาใหม่ ฟกช้ำทำไมพระเยซูฟกช้ำเพราะความชั่ว ต่างๆที่พวกเรา ทำเนาะไม่ใช่เพราะว่าพระเยซูเป็นคนบาป แต่เป็นเพราะว่าทุกคนในโลกนี้เป็นคนบาปและพระเยซูกำลังรับทุกข์ทรมานแทนเรานะครับ การตีสอนที่ทำให้เราหายดี ก็ตกอยู่บนเขา การตีสอน ที่ทำให้เราหายดีหมายความว่าอะไรที่พระเยซูถูกตี เนาะบนไม้กางเขน ก็เป็นเพื่อรักษา การเจ็บปวดของเราเพื่อเราจะหาย จากโรคต่างๆของเรา หายจากการเจ็บปวดของเราไม่ว่าจะเป็นเจ็บปวดในร่างกาย หรือเจ็บปวดในจิตใจนะครับ พวกเราได้รับการรักษาเพราะบาดแผลทั้งหลาย ของเขานะครับพระเยซูก็ได้ตายบนไม้กางเขน เพื่อจะรักษาเราให้หาย หายจากอะไรบ้างหายจากความบาปของเรามาเป็นสิ่งแรกที่เราจะ รับการรักษาให้หายจาก ความทรมานที่มาถึงชีวิตเราเพราะความบาปนะครับ และความเจ็บปวดที่มีในจิตใจด้วยนะครับหลายครั้ง เรา ไม่สบายในภายในเนาะ เป็นปัญหา เนาะที่ อาจจะยิ่งใหญ่กว่าปัญหาในร่างกายของเรา คือเรามีอะไรเกิดขึ้นมีการเจ็บปวดในใจ แล้วก็ ทำยังไงก็ไม่หาย พระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อจะบำบัดรักษาการเจ็บปวดที่เรามีในจิตในใจของเรา และพระเยซูตายบนไม้กางเขนเพื่อ เราจะหายจากโรคได้ด้วยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ขณะที่พระเยซูอยู่บนโลกนี้เนาะเดินบนโลกนี้ในร่างกายมนุษย์ พระเยซูใช้เวลา ทุกทุกวันที่จะรักษาคนบ่สบายเนาะ หลายหลายพันคนมาหาพระองค์ และพระเยซูก็ได้รักษาเขาเนาะไม่มี ประวัติของสักคนหนึ่งที่เคยมาหาพระเยซูและขอให้พระเยซูรักษาที่พระเยซู บ่ได้รักษานะครับ อาจจะมีแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอก แสดงว่าพระเยซูก็มีใจสงสารคนเจ็บคนปวดมากนะครับ และอยากจะสัมผัสเราเมื่อเรามีการเจ็บปวดนะครับ เพราะว่าพระเยซู ก็รู้ถึงความเจ็บปวดของเรา แล้ว พระเยซู ก็ได้ ซอยทุกคนที่ได้มาหาพระองค์ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พระเยซู ชอบนะ คือความเชื่อนะครับ เมื่อเรามาหาพระเยซู ด้วยความเชื่อนะครับ หลายครั้งเมื่อคนมาหาพระเยซู เพื่อจะรักษาเขา พระเยซูจะถามว่า เจ้าเชื่อว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่ เนาะ เพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะแต่เป็นพระเจ้าจะเหมือนกับว่าพระเจ้าก็จะตอบสนองต่อคนที่มีความเชื่อในพระองค์แท้จริงบางครั้งพระเยซูรักษาถึงแม้ว่าคนไม่มี ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูก็มีใจเมตตาแต่ พี่น้องครับพระเยซูจะ ชอบนะเมื่อเรา มาหาพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าพระองค์กำลังฟังอยู่ แล้วก็ขอให้พระองค์ทรงสัมผัส วันนี้อยากให้เราอธิษฐานนำกันนะครับ <coughs> คงมีบางคนที่นี่ที่รู้สึก ไม่สบาย อาจจะไม่สบายในร่างกาย อาจจะไม่สบายในจิตใจก็ได้เนาะ อยากให้เราเอาทุกอย่างมาเนาะแล้ว มอบไว้กับพระเยซู ที่นี่บอกว่าพระเยซูได้แบก ความทุกข์ทรมานของเราบนไม้กางเขน ฉะนั้น อยากให้พี่น้องทำอย่างนี้เนาะ ถ้ามีความเจ็บความปวดก็จินตนาการว่าได้จับมันกับในมือของเจ้า และเอาสิ่งเหล่านั้นวางไว้ ที่พระบาทของพระเยซู และก็ขอให้พระเยซูทรงรักษาวันนี้นะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันเนาะ ตอนนี้ โอ้ พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูก็มีใจเมตตา ขอบคุณพระเยซูที่พระเยซูเข้ามาในโลกนี้ที่จะช่วยเฮาให้รอดจากความผิดบาปของเฮา และจากทุกอย่างที่มารจะทำ ที่จะทำลายชีวิตของเรา ขอให้พระองค์ทรงดูภาระของเรา ดูการเจ็บปวดของเรา ทุกอย่างที่เฮามี ขอให้พระองค์ทรงเมตตา ขอให้พระองค์ทรงสัมผัสโดยฤทธิ์เดชของพระองค์ ตอนนี้เราก็ได้มอบสิ่งที่กำลังทำลายเราอยู่ การเจ็บปวดโรคต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีในจิตในใจของเรา เราเอาสิ่งเหล่านี้ไว้ โอ้พระองค์เจ้าก็ลูกได้เอาสิ่งเหล่านี้ไว้ แล้วก็มอบไว้กับพระองค์ตอนนี้เลย โอ้พระองค์เจ้า ขอให้พระองค์ทรงสัมผัส ให้พระองค์ทรงรักษาให้หาย โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ลูกเชื่อในพระองค์ กำลังไว้วางใจในพระองค์ และจะขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าที่พระองค์จะทำอย่างนั้น แล้วก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน อาเมน